สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเมนูยำขนมจีนค่ะ กับน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ ไม่ต้องรีรอเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆมาทำยำขนมจีนใส่ปลาทูใส่หมูยอแล้วก็ใส่หมูสับกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำน้ำปลาร้ากับน้ำเปล่าไปต้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำเขาแบบนี้มานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยพริกป่นน้ำตาล แล้วก็ชูรสรสดีอะไรแล้วแต่เราเลยนะคะ การปรุงของเราแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ วัตถุดิบง่ายๆนะคะ วัตถุดิบหลักๆเลยนะคะ โบก็จะเตรียมพวกปลาทูเราก็ทอดไว้นะคะ หมูยอหมูสับเราก็ลวกไว้ให้เสร็จสรรพนะคะส่วนต้นหอมผักชี แล้วก็พริกสดนะคะ เราก็หั่นเตรียมไว้ มะนาวเราก็เตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการแสดงทำอาหารที่เราชอบ เราก็ใส่ตามนี้เลย ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ น้ำปลาร้าเราสามารถเติมในระหว่างที่เราปรุงรสได้ด้วยนะคะ ปรุงอีกรอบนึง แต่ว่าน้ำที่ต้มเนี่ยเอาปลาร้าหยอดนิดนึง มันจะได้เพิ่มกลิ่นหอมของปลาร้านะคะ มันจะได้นัวนะคะ ส่วนขนมจีนนะคะ เราก็หยิบใส่พอประมาณนะคะ แล้วเราก็ยำกินแบบแซ่บๆเลยนะคะ ที่บ้านเนี่ยโบจะชอบกินยำขนมจีนแบบนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอร่อยนะคะที่สำคัญอย่าลืมใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าเราใส่ข้าวคั่วด้วยมันจะทำให้หอม อีกอย่างหนึ่งหอมหัวใหญ่ก็สำคัญ เอ้ยไม่ใช่หอมหัวใหญ่ หัวหอมนะคะ หัวหอมน่ะ หัวหอมที่เป็นหัวหอมเล็กๆ ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีมันจะมีหอมแขกอะหอมที่เป็นหัวหอมใหญ่ๆ อันนั้นก็ใส่ได้ พ่อค้าแม่ค้าเขาชอบเอาไปทำแบบเมนูยำขายกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เล็กเกินไป มันอันใหญ่เขาก็ซอยเล็กๆ แล้วก็ใส่กลิ่นมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็สามารถทดแทนกันได้นะคะ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่มีผักเนี่ยมันก็จะมีถั่วด้วยนะคะ ทุกคน เราก็ใส่ไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถั่วฝักยาวนะ เวลาเรากินกับยำขนมจีนหรือว่าน้ำยาขนมจีนอย่างเงี้ย มันจะได้รสชาติแล้วก็อรรถรสที่แบบอร่อยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตามนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตักเสิร์ฟตักทานได้เลย ชอบรสชาติไหนก็ใส่ไป ชอบรสชาติออกเปรี้ยวหวานเราก็ปรุงไปเปรี้ยวหวานนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะยำขนมจีนง่ายๆ แบบบ้านๆสไตล์โบวี่ชาแนลก็จะเป็นลักษณะนี้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้ามาทานยำขนมจีนด้วยกันเลยจ้า เดี๋ยวโบจะตักใส่จานให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ชามนี้ได้ประมาณโหเยอะอยู่นะคะ ทุกคนได้ 2-3 จานเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานกินได้เลยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ เมนูนี้ใครที่อยากทำทานนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนเลยจ้า นี่ค่ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ